คอนโด 2.79 ล้านบาทครับ ใกล้หาดเพียง 650 เมตรนะ จุดเด่นของที่นี่คือมีสระอยู่บน rooftop ครับผม ห้องนอนห้องนี้จะเป็น1ห้องนอนขนาด 34 ตารางเมตรครับ ตกแต่งครบพร้อมอยู่เลยทุกคน วัสดุที่ใช้ก็พรีเมียมมากๆครับ ตกแต่งอย่างดีเลย คอนโดรักโลกนะสไตล์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ อากาศที่นี่จะดีมากๆเลย ที่โครงการก็จะมีจักรยานให้ลูกบ้านด้วยนะครับ เป็นจักรยานปั่นรอบๆโครงการนะ แล้วก็รอบชุมชนด้วยครับ มี co-working space ครับ มีคาเฟ่ที่ใช้แก้วกระดาษสระว่ายน้ำที่นี่จะเป็นระบบเกลือนะครับ สามารถชมพระอาทิตย์ได้ทุกวัน วิวทะเลทุกวันเลยครับผม คอนโดนี้เหมาะกับคนที่อยู่เองนะครับ ซื้อไว้พักตากอากาศ อากาศที่นี่ก็บริสุทธิ์มากๆเลย หรือจะซื้อไว้ลงทุนปล่อยเช่าก็ได้ราคาดีมากๆครับเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจชมคอนโดนี้นะ inbox มาได้เลยครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ ส่วนลด 5%ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ e-condo นะครับ เป็นคอนโดสไตล์รีสอร์ทนะทุกคน จะเป็นคอนโดรักโลกด้วยนะ คอนเซปต์ของเขา ด้านนี้จะเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่เลยนะครับ เราจัดเรียงแบบรับประทานอาหารอยู่ตรงกลาง ส่วนห้องนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ และห้องนี้พิเศษก็คือเป็นห้องมุมด้วย ซึ่งเราจะได้วิวทั้งสองฝั่งนะครับ อันดับแรกเราจะพาไปดูห้องนอนก่อน ห้องนอนห้องนี้นะครับ จะมีห้องน้ำในตัวด้วย สามารถเข้าได้สองฝั่งนะครับ แล้วก็ห้องนอนเนี่ยจะอยู่ด้านนี้ก็จะมองเห็นวิวทะเลด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมเปิดม่านให้ดูครับ นี่ครับ มันก็จะมองเห็นวิวทะเลด้านซ้ายนะครับ เห็นวิวทะเลเต็มๆเลย แล้วก็มีวิวภูเขาด้วยนะทุกคน เราก็สามารถที่จะเข้าไปห้องน้ำได้นะ ห้องน้ำเนี่ยก็ทะลุมาตรงนี้เลย แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้ก็จะทะลุออกมาด้านนอกได้ ตรงนี้ครับ ก็คือถ้ามีเพื่อนเพื่อนมาหาอะไรเงี้ยครับ สามารถที่จะเข้าห้องน้ำตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องผ่านห้องนอนเลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับที่มาเจอนี่จะเป็น kitchen นะครับ built-in ต่างๆนี่เร็วมีให้ครบเลย พูดง่ายๆก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าจัดเต็มด้านนี้เดี๋ยวพาไปดูห้องนอน master bed กันนะครับ ห้องนอน master bed เข้ามาด้านในก็จะมีห้องนอนขนาดใหญ่มากครับ built-in ตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้ เข้ามาด้านในก็จะมีเตียงขนาด queen size นะครับ5ฟุตตกแต่งแบบสวยงามมากๆ มีห้องน้ำในตัวด้วยทุกคนเข้ามาด้านใน ก็จะมีห้องน้ำใหญ่มากอ่ะก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งครับสองฝั่ง อันนี้ก็จะเป็น ระบบคล้ายๆของโรงแรมเลยนะทุกคน นี่ครับจะมีทั้งโซนสุขภัณฑ์นะครับโซนเปียกโซนแห้งสุขภัณฑ์ก็จะเป็นแบรนด์ล็อกค่านะครับ เนี่ยครับพาไปดูวิวด้านนี้หน่อย ด้านนี้วิวฝั่งนี้นะครับ จะเป็นวิวภูเขานะครับ ที่มองเห็นวิวภูเขาแบบจากห้องนอนได้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูระเบียง ตามมาเลยครับ ระเบียงของที่นี่นะ จุดเด่นของเขาเลยคือมองเห็น2วิวที่ขนาดใหญ่เลย แล้วมันเป็นห้องมุมด้วย พอเป็นห้องมุมอ่ะเราก็จะมองเห็นชัดแบบไม่มีใครแบบบังเลยด้านนี้ นี่ครับ อันนี้ก็คือภูเขาของบางเสร่นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็คือทะเลเต็มๆเลย นี่ขนาด 76 ตารางเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 7,500 ล้าน 599,000 บาทครับ โปรโมชั่นพิเศษเลยคือส่วนลด 5%ครับ บางเสร่เนี่ยถือว่าเป็นทำเลที่อยู่ไม่ไกลจากเมืองพัทยานะที่สำคัญก็คือใกล้สนามบินอุตภเปาครับ ใกล้หาดจอมเทียนใกล้หาดนาจอมเทียนร้านคาเฟ่ร้านอาหารเยอะมาก อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยทุกคน ถ้าใครยังไม่เคยมาบางเสร่นะผมแนะนำให้มาดูบางเสร่ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจเรื่องการลงทุนครับว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าลงทุนบ้างไม่ว่าจะเป็นบ้านทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวนะครับบ้านแฝดแล้วก็จะมีส่วนคอนโดมิเนียม ซึ่งคอนโดเนี่ยมีตัวเลือกให้พอสมควรเลย ที่ผมสั่งไปจะเป็นลาเต้เย็นนะครับลักษณะของบรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะเป็นแก้วที่ทำมาจากกระดาษนะครับ สามารถย่อยสลายได้นะครับ สามารถยกดื่มแบบนี้ได้เลย